แตกตื่นพระนางตัวท็อปเจอกันอีกครั้งในรอบ 7 ปี สวยหล่อเคมีฟ้าประทาน คิมอูบินและซูจีกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในซีรีส์เรื่องใหม่รอบ 7 ปี เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนบริษัทผู้ผลิตฮวาแอนแดมพิกเจอร์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่านักแสดงทั้งสอง คิมอูบินและซูจี จะแสดงร่วมกันในซีรีส์กำลังจะมาถึง All Your Wishes Will Come True ชื่ออย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งเป็นละครแนวรอมคอมแฟนตาซีเกี่ยวกับมารร้ายอารมณ์ร้าย ที่ติดอยู่ในตะเกียงและผู้หญิงที่ช่วยเขารอดพ้นจากคุก อิมยูบินจะแสดงเป็นมารร้าย ในขณะที่ซูจีจะรับบทเป็นกายมนุษย์ผู้ขาดอารมณ์ ละครเรื่องนี้เขียนโดยคิมอึนซุก นักเขียนชื่อดังที่รู้จักกันในละครยอดฮิต เช่น The Glory Goblin Mr. Sunshine และ Heist คิมอูบินร่วมแสดงด้วย เป็นการกำกับการแสดงโดยผู้กำกับของอีบองฮอน Extreme Job และ Mellow is My Nature ทั้งนี้คิมอูบินและซูจีเคยแสดงร่วมกันในละครเรื่อง Uncontrollable Fond ในปี 2016